花が咲き
ฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้ผลิบาน
大地が
ฤดูร้อนที่แผ่นดินเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
そして
แล้วก็
豊穣の秋。
ฤดูใบไม้ร่วงอันอุดมสมบูรณ์
さあ、
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ hokkaido
あなたを夢の大陸へご案内しましょう。
ดินแดนแห่งความฝัน
今回の
รายการ hokkaido
夢大陸hokkaido は
ดินแดนแห่งความฝันในวันนี้
登別がそこは
จะพาทุกท่านไปยัง
古くから親しまれる温泉の町。
โนโบริเบตสึ
เป็นโรงแรมที่ยอดมากจริงๆเลยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
老舗旅館
เราจะขอเสนอการบริการของโรงเตี๊ยมที่มีประวัติยาวนาน
ワンダイ
และการเดินทางที่จะทำให้คุณสัมผัสถึงชีพจรของโนโบริเบตสึ
北海道
เมืองออนเซ็นแห่ง hokkaido โนโบริเบตสึ
登別。古くから
เป็นเมืองที่โด่งดังในเรื่องออนเซ็น
湯治場として栄えた温泉街は
ที่มีสรรพคุณรักษาโรคมาตั้งแต่โบราณ
風情気ままに歩いていれば、
ถ้าหากได้มาเดินชมเมืองโนโบริเบตสึ
登別温泉のシンボル、鬼の像が出迎えてくれます。
ก็จะได้พบกับสัญลักษณ์ของเมือง ซึ่งก็คือรูปปั้นยักษ์เหล่านี้
鬼の住処といえば地獄。
ถ้าพูดถึงที่อยู่ของยักษ์ก็คือนรก
ここは
และนี่ก็คือ
北海道遺産にもなっている
ธรรมชาติที่ถือเป็นมรดกประจำ hokkaido จิโกคุดานิ หรือว่า
地獄谷から湧き出るお湯は種類も豊富。
หุบเขานรกนั่นเอง น้ำที่ผุดขึ้นจากจิโกคุดานินี้เอง
登別が温泉大国と呼ばれるゆえんです。
มีมากมายหลายชนิด นี่จึงเป็นสาเหตุที่โนโบริเบตสึถูกขนานนามว่าสวรรค์แห่งออนเซ็น
大地のエネルギーを実感したいなら、
ถ้าหากอยากจะสัมผัสถึงพลังงานแห่งแผ่นดิน
地獄谷の遊歩道を進んでみましょう。
ก็ต้องมาลองเดินเล่นในหุบเขานรกแห่งนี้
ブクブクと
บ่อน้ำที่เห็นกำลังเดือดปุดๆอยู่นี้
は繊維。
คือบ่อกระทะทองแดง
まさに地獄そのものです。
ช่างสมกับเป็นนรกจริงๆ
登別を
โรงเตี๊ยมแห่งโนโบริเบตสึ
の宿。
ซึ่งมีประวัติยาวนานทาคิโนยะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ทางเรากำลังรออยู่เลยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
純和
โรงเตี๊ยมโบราณแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ที่จะทำให้ลืมเรื่องวุ่นวายในแต่ละวันไปได้อย่างง่ายดาย
โรงเตี๊ยมทาคิโนยะแห่งนี้ เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 1916 ในชื่อโนบุริเบสึออนเซ็นนะคะ แต่ตอนนี้เรากลับมาใช้ชื่อทาคิโนยะเหมือนเดิม เราอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงบรรยากาศเก่าๆ อยากให้ลูกค้าได้ถอดรองเท้าเอาไว้ที่หน้าประตู เมื่อก้าวเข้ามาให้พวกเขาได้ลืมเรื่องวุ่นวายทุกอย่างไปให้หมดนะคะ
เถ้าแก่เนี้ยคะที่นี่เป็นโรงเตี๊ยมที่ยอดมากๆเลยค่ะ
เออค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ทางเดินที่เรากำลังเดินอยู่ตรงนี้ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเดินเท้าเปล่าหรือว่าจะใส่ทาบิเดินก็จะรู้สึกสบายเท้า อยากจะทำให้มีความรู้สึกผ่อนคลายเหมือนเวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ รู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ
อ๋อ ห้องนี้แหละค่ะ
อา
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
柔らかな
ห้องรับแขกที่แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามา ช่างทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมาะมากสำหรับการมาพักผ่อน
地獄谷
ออนเซ็นกลางแจ้งที่ใช้น้ำจากจิโกคุดานิ ช่างงดงามราวกับภาพวาดจริงๆ
ถ้าพูดถึงโนโบริเบสึทุกคนก็จะนึกถึงออนเซ็น แล้วก็ยังมีออนเซ็นกลางแจ้งแบบนี้อีกด้วย ฉันเองก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะคะ สบายจังเลย
美肌を
ถ้าอยากจะให้ผิวสวยยาวนานก็ต้องบอกกำมะถัน ด้วยความหลากหลายของออนเซ็นทำให้โนโบริเบสึเป็นสวรรค์ของนักเดินทางอย่างแท้จริง
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขอโทษที่มารบกวนค่ะ ไม่ทราบว่าจะให้เตรียมอาหารเย็นเลยไหมคะ
อ๋อรบกวนด้วยนะคะ
夜のもてなし
สำหรับอาหารเย็นจะเป็นอาหารตามฤดูกาลของโนโบริเบสึที่จะเสิร์ฟให้ถึงห้อง
ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มด้วยออเดิร์ฟค่ะ เป็นแฮมสดเนื้อกวาง hokkaido ปรุงรส จะทานแล้วนะคะ อืม รสชาติมันสดชื่นมากเลยค่ะ ทำให้ทานง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ
料理人の
ผลงานแต่ละจานที่พ่อครัวสร้างสรรค์ขึ้นมาทำให้รู้สึกอยากใช้เวลาค่อยๆละเมียดละไมกับรสชาติ
อ๋อ มันนุ่มมากเลยค่ะ พอเอาเข้าปากก็แทบจะละลายเลยนะคะ แต่ยังมีรสของปูเหลืออยู่เต็มเปี่ยมเลยค่ะ
ออนเซ็นแสนสบาย และอาหารเย็นแสนเลิศหรู นี่เองคือหัวใจสำคัญของโรงเตี๊ยมที่เปิดให้บริการมากกว่า 90 ปีแล้ว
ออนเซ็นแช่สบายมากเลยค่ะ ทำให้รู้สึกลืมเรื่องทุกอย่างไปเลยค่ะค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคือการที่มีออนเซ็นให้ในห้องลูกค้าเนี่ยมันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ สบายทั้งกายและสบายใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทางเราจะรอการกลับมาของคุณในเร็ววันนะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ
<chuckles> ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะ
ราวกับได้พบกับบ้านอีกหลังที่อยากจะกลับมาอีกครั้ง
ทุกองศาที่โลกหมุน มีเทคโนโลยีความเร็วเกิดขึ้น เราเดินทางกว่า 500 กิโลเมตรใน 1 ชั่วโมง เราบินข้ามทวีปเป็นพันไมล์ด้วยความเร็วเหนือเสียง เราบินไปถึงสถานีอวกาศในเวลาแค่ 6 ชั่วโมง และวันนี้เรามีระบบ 4G LTE จาก TrueMove Edge ระบบสื่อสารที่เร็วและทันสมัยที่สุด ที่จะทำให้ชีวิตคนไทย มีเวลามากขึ้น 4G LTE รายแรกในไทย ใช้ได้จริงแล้วใจกลางกรุงเทพ จาก TrueMove Edge
บริเวณโดยรอบโนโบริเบสึออนเซ็นซึ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติ นอกจากจิโกคุดานิแล้ว ยังมีจุดที่เป็นแหล่งน้ำอีกมากมาย หากต้องการจะเที่ยวชมโนโบริเบสึให้ถึงแก่น ก็ขอเชิญให้มาที่โนโบริเบสึเกตเวย์เซ็นเตอร์แห่งนี้
ฉันอยากจะชมธรรมชาติของโนโบริเบสึให้ทั่วๆนะคะ
ค่ะ ทางเรามีคอร์สสำหรับการเดินชมธรรมชาติอยู่ด้วย จะลองใช้บริการดูเลยไหมคะ
ขอความกรุณาด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
เส้นทางการเดินชมต้นน้ำนี้ได้รับความนิยมมาก ที่ตีนเขาฮิโยริยามะที่ปล่อยควันสีขาวออกมาเสมอ ที่นี่บึงโอยุนุมะก็เป็นต้นน้ำแห่งหนึ่งเช่นกัน
ตรงนี้ก็คือบึงโอยุนุมะค่ะ
โอ้ กลิ่นกำมะถันแรงมากเลยนะคะ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะกลิ่นกำมะถันจากบึงนี้จะเข้มข้นมาก
อืม ค่ะ
ๆบ่อน้ำแห่งนี้นะคะมีเส้นรอบวงประมาณ1 กิโลเมตร จุดที่ลึกที่สุดของบึงก็ประมาณ22
อืม
เมตรนะคะ
อ๋อลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ
บึงโอยุนุมะที่กว้างใหญ่ถึง1 กิโลเมตร จุดที่อุณหภูมิสูงที่สุด จะผุดน้ำปนกำมะถันที่ร้อนถึง 130 องศาออกมา
กำมะถันของที่นี่เข้มข้นมาก สมัยก่อนก็จะมีการมาขุดกำมะถันกันที่นี่ด้วย เพราะกำมะถันที่นี่คุณภาพดีจริงๆ ซึ่งนั่นทำให้เรามองเห็นผิวน้ำเป็นสีเทา
อื ม
วันนี้ถือว่าเห็นได้ชัดมากนะคะ เพราะบางวันควันก็จะหนามากจนมองไม่เห็นเลย หรือว่าบางทีก็จะเป็นหมอกจากบนเขาลงมาบังหมดเลยล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ชมบึงโอยุนุมะไปพลางออกเดินทางต่อไปพลาง
ตรงนี้จะเดือดตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันมีน้ำคุณภาพดีอยู่เยอะ
อืมค่ะ อา อืม
คิดซะว่าเป็นควันซาวน่าก็แล้วกันค่ะ
อ๋อ <chuckles> อืมค่ะกำลังดีเลยค่ะเดินรับควันซาวน่าด้วย <chuckles>
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีเที่ยวแหล่งออนเซ็นอีกแบบหนึ่ง และระหว่างทางนั่นเอง
เห็นตรงนั้นไหมคะ ทราบหรือเปล่าว่าเป็นดอกอะไร
อืมมีเยอะมากเลยนะคะ
มองเผินๆอาจจะเห็นเป็นแดนดิไลออนสีขาว แต่จริงๆมันชื่อดอกอิโซซุซุจิค่ะ เป็นดอกซูซูจิที่จะขึ้นบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ
อ๋อ ทำไมถึงขึ้นแค่แถวนี้ล่ะคะ
เพราะมันเป็นดอกซูซูจิที่จะขึ้นในดินที่มีคุณสมบัติเป็นกรดเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีเรื่องของกำมะถันเข้ามาเกี่ยวด้วย ตอนนี้เป็นฤดูของมันพอดีเลยค่ะ
อ๋อ
ทั้งสองคนเข้าไปในป่าอันอุดมสมบูรณ์ ในนี้มีบ่อน้ำขึ้นชื่ออยู่อีกแห่งหนึ่ง
ใบไผ่แห้งหมดเลยค่ะ
โอ้นั่นน่ะสิคะบรรยากาศต่างกับที่ผ่านมาเลยนะคะว้าวๆๆที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
ตรงนี้เรียกว่านรกไทโชค่ะ
เอ๊ะ
เป็นอีกจุดที่น้ำจะผุดขึ้นมาจากผิวดิน
น้ำพุธรรมชาติที่ค้นพบในสมัยไทโช บ่อนรกไทโช และยังเป็นสถานที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์อีกด้วย
น้ำในบ่อนรกไทโชแห่งนี้ แต่ละวันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ
เฮ้ <chuckles> ตัวอย่างเช่นสีอะไรบ้างคะ
บางทีก็เป็นสีเหลือง บางทีก็สีขาว เป็นสีคล้ำๆก็มี แล้วก็เป็นสีเทา
อ๋อ ค่ะ
ว่ากันว่ามี7สีค่ะ
ทำไมสีมันถึงเปลี่ยนไปล่ะคะ
เรื่องนั้นจะไม่มีใครรู้สักคนเลยนะคะ
สุดยอดเลยยังเป็นปริศนาอยู่สิคะเนี่ย
เห็นว่าบางครั้งก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะคะ
เอ๊ะ
แต่ว่าฉันก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ รู้สึกว่าถ้าได้เห็นจะโชคดีแปลก
อ๋อนั่นสิคะจะโชคดีสินะคะเหมือนเวลาเจออะไรดีๆอะ <laughs> อ๋อ
ๆค่ะใช่ค่ะใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ
เมื่อเดินลงไปตามทางก็จะได้ยินเสียงแม่น้ำ และที่กำลังไหลอยู่นี้คือแม่น้ำออนเซ็น
เรามองเห็นแล้วล่ะค่ะ ออนเซ็นเท้า
ว้า
ลองลงไปแช่ดูสิคะ
ว ออนเซ็นเท้า <laughs> จริงๆฉันอาจจะลงไปแช่ตั้งแต่ได้เห็นแม่น้ำแล้วล่ะค่ะ
ที่นี่คือออนเซ็นเท้าตามธรรมชาติที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำออนเซ็นเหมาะมากที่จะใช้ชำระความเหนื่อยจากการเดินทาง
อ้าสบายจัง
<laughs> ตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำโอยุนุมะค่ะ ซึ่งมันจะไหลมาจากบึงโอยุนุมะ แล้วก็ไหลเป็นแม่น้ำยาวจนไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกเลยค่ะ
อืม
แม่น้ำที่จะไหลมาและเป็นออนเซ็นเท้าแบบนี้ทั่วประเทศมีแค่ไม่กี่แห่งเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะตรงนี้เป็นสีออกเทาๆไม่เหมือนกับที่เห็นในบ่อเลยนะคะ
อือฮึ ใช่แล้วล่ะค่ะ กลายเป็นสีน้ำนมที่เป็นเอกลักษณ์ของโดโบริเบสึค่ะ
อืม
ออนเซ็นเท้าที่มีน้ำไหลมาจากแหล่งน้ำตลอดเวลานับเป็นจุดพักผ่อนชั้นเยี่ยมของที่นี่
ได้นั่งชมธรรมชาติแล้วก็แช่เท้าลงในน้ำอุ่นๆ
ค่ะ
ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างแบบนี้ดีไหมล่ะคะ
โอ้สมชื่อโนโบริเบสึออนเซ็นจริงๆเลยละค่ะ อะไรที่วิเศษแบบนี้หาที่อื่นไม่ได้เลยจริงๆนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆน้ำร้อนที่มาเป็นออนเซ็นเท้าเนี่ยเรามีโปรแกรมที่จะนำไปอาบที่บ้านได้ด้วยนะคะ
เอ๊ะยังไงคะเนี่ย
การได้สำราญกับโนโบริเบสึออนเซ็นที่บ้าน สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ สิ่งที่ดูเหมือนโคลนนี่ แล้วมันคืออะไรล่ะ
เราได้รับอนุญาตจากโนโบริเบสึออนเซ็นเป็นกรณีพิเศษเลยขอแบ่งดินออนเซ็นนี้มานะคะ
อืม
เมื่อนำดินออนเซ็นไปใส่ในอ่างน้ำก็จะสามารถมีออนเซ็นในบ้านได้ง่ายๆ
ลองนวดดินออนเซ็นแบบเต็มแรงเลยนะคะ
นวดเหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้อาจจะยังรู้สึกว่ามันแตกๆอยู่
รู้สึกมันไม่จับเป็นก้อนเลยค่ะ
ค่ะ พอนวดไปจะคล้ายๆดินเหนียว กดลงไปแน่นๆค่ะกดอีกกดอีก
อ๋อ อ๋อรู้สึกเหมือนผิวมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกที่นวดเนี่ยผิวมันจะแตกๆนะคะ
เพราะว่าในดินมันมีแร่ธาตุของออนเซ็นอยู่มากนะคะ พอนวดแล้วแร่ธาตุพวกนั้นก็จะออกมาทำให้ดินเป็นก้อนนะคะ
พอนวดจนดินเป็นเงาขึ้นมาก็จะปั้นเป็นรูปร่างได้เหมือนดินเหนียว
ถ้าจะปั้นเป็นยักษ์ ที่สำคัญคือตรงเขาสินะ
ครั้งนี้จะลองทำเป็นสัญลักษณ์ของโนโบริเบตสึ นั่นก็คือ ยักษ์นั่นเอง
นึกถึงตอนเด็กๆที่ชอบปั้นดินน้ำมันขึ้นมาเลยล่ะค่ะ
โอ้เป็นยักษ์ที่ดูน่ารักมากเลยล่ะค่ะ
น่ารักไหมคะ
ค่ะ
ฉันทำเองชมเองนะเนี่ย
หลังจากปั้นแล้วก็นำไปอบให้แห้งด้วยไมโครเวฟ ใช้เวลาอบประมาณ 1 นาที
เอาล่ะ เสร็จแล้ว แห้งกำลังดีเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ว้าว
เป็นยังไงคะ เสร็จแล้วค่ะ
ว้า ย น่ารักจังเลย
เนี่ยค่ะ
<laughs> ถ้าฉันเอาเจ้านี่ใส่ลงไปในอ่างน้ำก็จะเหมือนกับได้แช่ออนเซ็นของที่นี่เลย
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ดีใจจัง
ลองเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีอ่างบางประเภทที่จะใช้ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ลองเอาไปทำออนเซ็นเท้าดูนะคะ
อ๋อ เป็นออนเซ็นเท้าก็ได้เนี่ย
ค่ะรับรองว่าเท้าจะอุ่นขึ้นมากเลยค่ะ ยังไงก็ลองใช้ดูนะคะ
อืม
สบายเหมือนได้แช่ออนเซ็นอยู่บ้าน นี่คือของฝากจากเมืองแห่งออนเซ็น โนโบริเบตสึยังมีโรงแรมชื่อดังอยู่อีกแห่ง ที่โรงแรมทามาโนยุแห่งนี้ มีกลิ่นหอมที่จะลอยมาต้อนรับลูกค้าถึงหน้าล็อบบี้ อีกทั้งออนเซ็นที่มีทิวทัศน์งดงาม รวมถึงอาหารเย็นสุดเลิศหรู และการดูแลที่เอาใจใส่ จึงทำให้ที่นี่โด่งดัง
ทางนี้สินะคะ
เชิญค่ะ เชิญตามสบายนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
เชิญค่ะ
ว้าว ยอดไปเลย เป็นห้องญี่ปุ่นที่สว่างมากเลยค่ะ แถมมีกลิ่นหอมมากด้วยนะคะ จากหน้าต่างก็มองเห็นธรรมชาติร่มรื่น เป็นห้องที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายจังค่ะ
ออนเซ็นของโรงแรมนี้เป็นออนเซ็นที่ไหลมาจากแหล่งน้ำโดยตรง
ได้อาบแสงแดดที่ส่องทะลุผ่านแมกไม้ แล้วแช่ออนเซ็นกลางแจ้ง นี่คือแหล่งออนเซ็นชื่อดังระดับประเทศ สมชื่อเขาเลยจริงๆเลยล่ะค่ะ น้ำร้อนสีน้ำนมอ่อนๆ แล้วก็กลิ่นกรรมฐานที่เป็นเอกลักษณ์ <laughs> ทำให้ผิวพรรณได้ผ่อนคลายค่ะ เป็นออนเซ็นแห่งการเยียวยาจริงๆนะคะ สบายตัวจัง
อาหารเย็นที่ตั้งตาคอยเป็นแบบตั้งบนเตาถ่าน เรามาลิ้มรสอาหารเลิศรสที่จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลกันเถอะครับ
วันนี้ฉันได้มีโอกาสได้ชิมอาหารสุดหรูของที่นี่เป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอเริ่มจากจานนี้นะคะ เอ๊ะมองด้วยตานี่มันเป็นอาหารที่สีสวยจริงๆเลยอะ ทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ รสสัมผัสมันเบามากจริงๆค่ะ ละลายเข้าไปในปากได้จริงๆน้ำซุปนี่ก็เป็นของชั้นหนึ่งรสชาติละมุนละไมมากๆเลยละค่ะ และนี่ก็คือสลัดน้องไข่ เป็นเมนูสลัดเต้าหู้ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางโรงแรมนี้เองเลยนะคะ อร่อยจัง เป็นเต้าหู้ที่พอโดนลิ้นแล้วก็ลื่นลงคอไปเลยอะ รู้สึกได้ถึงรสหวานอ่อนๆแล้วก็ไม่สากเหมือนกับเต้าหู้ทั่วไปค่ะทานได้ง่ายมากๆค่ะ
ในส่วนของอาหารเสียบไม้ สามารถเลือกได้3อย่างจากเมนูทั้งหมด
และเมนูเสียบไม้ย่างที่อยู่ตรงหน้าฉันนะคะ ก็คือปลายามาเมะจะขอทานตอนยังร้อนๆอยู่นะคะ อร่อยจัง รสเค็มจากเกลือก็กำลังดีเลยค่ะปลาที่ย่างจนสุกกำลังดีเนี่ยมันจะมีกลิ่นลอยออกมาก่อนเลยค่ะ
นอกจากอาหารสุดเลิศหรูแล้ว ในค่ำคืนของโนโบริเบสึก็ยังมีความบันเทิงที่ไม่ควรพลาดอีกอย่าง จิโกคุดานิในยามราตรีจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว
อ๋อ มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยแล้วค่ะ นั่นก็เพราะว่าคืนนี้จะมีการแสดงพิเศษให้เราได้ชมกันนะคะ
โนโบริเบสึบทกลอนขับขานแห่งหน้าร้อน นี่คือโชว์พลุ
登別温泉
ในยามที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าในโนโบริเบสึออนเซ็น บริเวณรอบๆจิโกคุดานิก็จะดูคึกครื้นขึ้นมาถนัดตา นั่นก็เพราะที่นี่กำลังจะมีการแสดงขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่ง
ยอดเลยยอดเลย พอมีเสียงกลองดังขึ้นพวกยักษ์ก็ออกมากันเยอะเลยล่ะค่ะ
ที่ปรากฏตัวออกมาคือเทพพิทักษ์แห่งจิโกคุดานิ ยูคิจิน หรือเทพยักษา
โอ้ยักษ์ กลัวไหมลูกกลัวไหมยักษ์
พวกเขาจะทำการร่ายรำเพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากตัวผู้มาเยือน จุดไคลแม็กซ์ก็คือการแสดงพลุ
สุดยอด มีพลุพุ่งออกมาจากท่อที่ยักษ์ถือด้วยแล้วค่ะ ว้าว เอ๊ะ ไม่ร้อนกันหรือไงนะ
นี่คือพลุยักษ์ที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เมื่อมีสัญญาณพลุนี่จะพุ่งสูงขึ้นกว่า 8 เมตร
โอ้โห ยักษ์พลุยักษ์ยักษ์จุดเรียกว่าพลุยักษ์
รู้สึกถึงประกายไฟมาถึงตรงนี้เลยละค่ะ คนที่มาแสดงเป็นยักษ์นี่เขาเก่งจริงๆเลยนะคะ ภาพแบบนี้จะไปหาชมที่อื่นไม่ได้เลยนะคะ ว้าวสุดยอด
พลุยักษ์ที่ทำให้ท้องฟ้าของโนโบริเบสึสว่างไสว เราขอเชิญทุกท่านมาพบประสบการณ์นี้ด้วยตัวท่านเอง ดินแดนทรงเสน่ห์ที่มีจุดเด่นต่างกันออกไปในแต่ละเมือง ที่นี่คือ hokkaido ดินแดนแห่งความฝันครับผม
สมาชิก True Vision สามารถชม True Excite ผ่าน True Vision Anywhere Application ได้ทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดฟรีทาง App Store หรือ Play Store
บ้านเก๋ไก๋สไตล์ญี่ปุ่นในวันนี้
ว้าว สูง แต่ว่าแคบ
โอ้บ้านวันนี้นี่เป็นแบบสไตล์แคบขนาดเพียง 13
ใช่ค่ะ ภายในบ้านนี่ขาวไปหมดดูสว่างมากเลย
อยู่ที่สุกินามิ
เอ๊ะกล่อง
แล้วตรงที่เห็นนั่นมันเหมือนกล่องนะครับนั่น
กล่องเลยเนี่ย
ภายในบ้านมีกล่องอยู่ถึง4กล่อง
มีกล่องงั้น
ยังไง
บ้านในวันนี้ก็คือบ้านสไตล์แคบที่มีขนาดเพียง 13 ซึโบะ และมีห้องที่เป็นลักษณะเหมือนกล่องลอยอยู่ในบ้านจำนวนถึง4กล่องอีกด้วย